มาถึงชาวลัคนาราศีกัน นะลัคนาราศีกัน นะครับเดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณก่อนนะคุณวิไลวิไลนกิจเหรอจากมีหัวใจแล้วก็คุณชนะใสๆนะครับอ๋อหัวใจฟูฟ่องนะสวัสดีสวัสดีนะ ลัคนาราศีกันดวงความรักล้วนๆจากวาเลนไทน์ถึงสิ้นปี นะครับนะพอดาวราหูย้ายไปปุ๊บดาวเสาร์กูมาทันทีเลยทีนี้เสาเล็งรักเลยชาวลัคนาราศีกันนะ ก็ขอบอกไว้ก่อนสำหรับชาวลัคนาราศีกัน นะครับ ดวงความรักของคุณนั้นฟังให้ดีนะชาวกันนี่มันมี detail มันมี detail มาก นะฮะ ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้ว คบหากับใครอยู่แล้ว นะชาวลัคนาราศีกันนะมีแฟนอยู่แล้วคบหากับใครอยู่แล้วจะเป็นแบบสถานะใดต้นตีนอะไรก็ไม่รู้ละ นะครับถ้าคบกันแบบไม่เปิดเผยอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเผย นะคบไปแบบโลโปรไฟล์ดีกว่า ถ้าของเดิมไม่ได้เปิดเผยอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยเพราะเสาเล็งรัก นะเสามาเล็งรักอยู่ แต่สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ นะกันนะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะ มีโอกาสที่จะไปเกี่ยวข้อง กับความรัก ที่จะคบหากันแบบ low profile เข้าใจคำว่า low profile ไหม นะ เข้าใจคำว่า low profile ไหม นะฮะ มีโอกาสจะไปเจอกับคุณพ่อม่ายแม่ม่าย มีความเป็นไปได้ในลักษณะนั้น สินแสหมิงบอกก่อนนะ การอ่านดวงความรักเนี่ยมันมีวิธีอ่านในหลายๆแบบ อ่านจากดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรือนคู่ครองก็ได้ นะครับอ่านจากดาวที่ไปกระทบกับเรือนปัตตนิก็ได้ อ่านจากดาวศุกร์ก็ได้ อ่านจากดาวลอยที่ไปอยู่ในเรือนปัตตนิก็ได้มีการอ่านได้หลายวิธี ซึ่งผมได้อ่านไว้โดยละเอียดแล้วแล้วก็มาพยากรณ์ให้คุณฟัง ชาวลัคนาราศีกันย้ำอีกครั้งถ้าคุณมีความรักอยู่แล้วคบหากันแบบไม่เปิดเผยอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปกระเฮี้ยนกระหือรือเปิดเผย ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรแล้วดีมากกว่า นะแต่คนเราเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่แต่ละ ดวงที่มันต่างกันไปอ่ะแต่ภาพโดยรวมมันอ่านมาอย่างนั้น สำหรับคนโสดมีโอกาสจะเจอความรักในแบบที่ผมบอกยกตัวอย่างเช่น ไปเจอกับพ่อม่ายแม่ม่าย หรือบางทีไปเจอกับคนที่เขา เขาให้สถานะเราชัดเจนมากไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่ามันคงจะเป็นแต่ละดวงที่ต่างกัน แต่ด้วยดาวแล้วมันเป็นแบบนั้น นะขอให้เข้าใจนะด้วยดาวแล้วมันเป็นแบบนั้น นี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกันกับดวงความรักล้วนๆ พฤษภามิถุนานะครับก็มีโอกาสแล้วที่ใครที่คุยกันอยู่จะมีการนัดหมายนัดมาเจอกันมากินข้าวกันกูก็ไม่รู้กินข้าวกินข้าวนี่เป็นข้ออ้างหรือเปล่า เออไม่รู้เหมือนกันนะกินข้าวเนี่ยกินข้าวเนี่ยเป็นข้ออ้างหรือเปล่าบางทีมันอาจจะคิดเรื่องอื่นแต่มันไม่รู้จะพูดอะไรมันก็กินข้าวไว้ก่อน ฮะ เอออย่างเงี้ยนะฮะ อืม อ๋อพี่ไรนัดหนอนนัดทานข้าวเปล่าหรอกมึงคิดอย่างอื่นอยู่อืม นะฮะ แต่ใครมันจะไปพูดตรงๆล่ะถูกไหมมันก็ต้องนัดกินข้าวนั่นแหละ จะมีใครมาพูดแบบเออเจอกันทำไมเหรออ๋อ เออแบบว่า ตอนนี้เอาหลังถูมุ้งลวดอยู่อะอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีใครจะบ้าพูดอย่างนั้นน่ะถูกไหมเออ นะ นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีกัน นะเด่นตั้งแต่นั่นแหละพอเข้าพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานั่นแหละเด่นไปเรื่อยๆเลย นะครับนะแต่จะคบหากันในแบบที่ผมบอกนะ นะคบหากันในแบบที่ผมบอกแล้วมันมีโอกาสที่จะไปได้ นะครับนะการคงคิดไอ้ห่าเอ้ยแม่งจะคบทั้งทีทำไมต้องอย่างนี้วะก็ไม่รู้เหมือนกันนะดาวมันมาแบบนี้อ่านตามดาวล้วนๆเลยผมอะนะอ่านตามดาวล้วนๆเลยนะครับ แต่แต่นะครับชาวลัคนาราศีกันก็มีโอกาสที่พบกับความรักในลักษณะที่อะไรรู้ไหม ทำให้เราแบบมันมีความกุ๊กกิ๊กอยู่ในหัวใจอ่ะ เออเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยก็มาจากเรือนปุตตะด้วย นะปุตตะมาเนี่ยมันแฮปปี้ร่าเริงอยู่แล้วล่ะเออถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยเปิดเผยแต่มันก็มีความทุ้มๆในใจอยู่ นะชาวลัคนาราศีกันนะอ้าวโอเค ก่อนจะไปลัคนาราศีตุลนะผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียว แป๊บเดียวไม่นานคุณโอขอบคุณสำหรับหัวใจฟูฟ่องนะคะคุณโอห้าหกผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวมานะ อืม